กมฺมุนา วตฺตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราเกิดมาล้วนเป็นผลของกรรมทั้งสิ้น กรรมเป็นผู้ให้ผล กรรมเป็นผู้ติดตาม กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เออ มันล้วนเกิดจากการกระทำของเราทั้งสิ้น ไม่มีใครมาดลบันดาลเราได้ เออ มีแต่กรรมนี่แหละบันดลบันดาลเรา เออ เราเกิดมาทำไม เราก็เกิดมาใส่กรรมนี่แหละ เกิดมาพัฒนากรรมให้ดียิ่งขึ้นนี่แหละ เออ เราจะพัฒนากรรมยังไง เราก็ เอ่อ ละบาปนะ ละบาปบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญบุญกุศลให้มากๆ เพื่อจะบ่ได้ตกไป ในอบายภูมิ เราหาเงินหาทองเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ก็ไม่โลภจนเกินไป ก็ไม่สุรุ่ยสุร่ายจนเกินไป ให้รู้จักอดออม เก็บวันละนิดวันละน้อย ใส่น้อย เอ่อ ให้พออยู่พอกิน ยินดี ตามได้ตามมีของเรา ได้มาเท่าไรเราก็ไม่ ไม่ไป อ่ะยินดีจนมากเกินไป จนทำให้เรา ยึดติดกับเงินทองอันนั้น เพราะว่ามันเป็นของนอกกายของเรา เราสักแต่ว่าเรามีเฉยๆ มันไม่มีอะไรเป็นของเราแท้ดอก เออ มันมา มันก็ไป เงินมันไม่มีของใครหรอก มันเป็นของสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนั้นแหละ อืม เราตายไปก็ไม่ได้เอาไปจักบาท บาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ สิ่งที่จะติดตัวเราไปก็มีแต่บาปกับบุญจะติดตัวเราไปในทุกภพทุกชาติ ดังนั้นมันมีหลักธรรมอยู่ก็คืออริยสัจจิตให้ประพฤติอริยสัจจิตนี่แหละจะเป็นทรัพย์ภายในของเราติดตัวเราไปในทุกภพทุกชาติ ให้เรามีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ก่อน เมื่อเรามีศรัทธาแล้ว เราก็จะ ได้ถือศีล ประพฤติกายวาจาให้เรียบร้อยให้ดีงามนะหิริให้มีริหิริความละอายต่อบาปต่อกรรมนะโอตตัปปะความตกดุ้งกลัวความเกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมไม่ทำบาปทำกรรม ให้รู้จักละอายรู้จักเกรงกลัว พาหุสัจจะพาหุสัจจะเป็นผู้ เรียนมากศึกษามากเชี่ยวชาญในสัพพวิชาทั้งหลาย แล้วก็จาคะ ให้รู้จักการเสียสละ รู้จักการแบ่งปันให้กัน เอ่อ เราไม่เป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียว บ่เป็นคนขี้แพง ขี้แพงของ เราเพื่อนเราที่เราคบหาสมาคมด้วย เออ ก็จะเป็นที่รักใคร่ของเขา เพราะเรารู้จักแบ่งปัน ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว บัดนี้อันที่เจ็ด ปัญญา มีปัญญารอบรู้ สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ อันนี้มันเป็นอริยทรัพย์ภายใน นี่คือนี่แหละมันคือของดีเลยที่จะติดตัวเราไปในทุกภพทุกชาติ ขอให้ท่านทั้งหลายประพฤติกายวาจาให้เรียบร้อย ให้ประพฤติอริยทรัพย์เจ็ดเด้อ